สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ยามค่ำคืนอันเงียบสงัดแบบนี้ ช่างชวนให้นึกถึงเรื่องราวพิศวงที่ซ่อนเร้นอยู่รอบกายเราเหลือเกิน เรื่องเล่าที่ผมจะนำมากล่าวถึงในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนหนึ่ง เป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นถึงกฎแห่งกรรมอันน่าสะพรึงกลัว และบางครั้ง สิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อาจกำลังจ้องมองเราอยู่ก็เป็นได้ เรื่องนี้มีชื่อว่า กล้องหน้ารถ Grab จับภาพ คนที่ผมมองไม่เห็น เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณเฉลิม ชายหนุ่มวัย30 ต้นๆ ที่ขับรถ Grab หาเลี้ยงชีพในกรุงเทพมหานคร ชีวิตของเขาก็เหมือนคนอื่นๆ ทำมาหากินไปวันๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อมั่นมาตลอด คือการมีกล้องหน้ารถติดเอาไว้เป็นหลักฐาน เวลาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน และเขาก็เชื่อมั่นในเทคโนโลยี ในโลกออนไลน์ แต่หารู้ไม่ว่า บางครั้งเทคโนโลยีก็ไม่สามารถจับภาพทุกสิ่งทุกอย่างได้ โดยเฉพาะสิ่งที่เกินกว่ากฎเกณฑ์ของโลกมนุษย์ ทีนี้คุณเฉลิมเขาก็ขับรถไปเรื่อยๆตามปกติ เช้าบ้าง เย็นบ้าง ดึกบ้าง แล้วแต่จะได้รับออเดอร์ แต่มีอยู่คืนหนึ่ง เป็นคืนวันพระพอดี ไฟถนนบางช่วงก็ดับเสียสนิท บรรยากาศมันวังเวงปนน่ากลัวเสียจนขนลุกขนพอง เขาได้รับออเดอร์ให้ไปรับผู้โดยสารแถบชานเมือง เป็นซอยเปลี่ยวๆ ที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมสองข้างทาง มืดจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลย คุณเฉลิมก็พยายามเปิดไฟในรถให้สว่างที่สุด แต่ก็ช่วยอะไรไม่มากนัก เมื่อไปถึงที่หมาย เขาเห็นผู้โดยสารยืนรออยู่ใต้แสงไฟสลัวๆจากเสาไฟฟ้าต้นหนึ่ง เป็นหญิงชราคนหนึ่ง ใส่ชุดสีขาวสะอาดสะอ้าน ใบหน้าผ่องใส ผิดปกติ เหมือนคนอายุไม่มาก แต่ที่ทำให้คุณเฉลิมรู้สึกแปลกใจก็คือ หญิงชราคนนั้นไม่มีสัมภาระติดตัวมาเลยสักชิ้นเดียว ราวกับจะเดินทางไปเพียงตัวเปล่า คุณเฉลิมก็เลยเอ่ยถาม ไปไหนครับคุณป้า หญิงชราก็ชี้ไปข้างหน้า พร้อมรอยยิ้มที่ดูเย็นเยียบ ไปส่งหนูหน่อยนะลูก ไปส่งที่บ้านเก่า คุณเฉลิมก็พยักหน้ารับ แล้วหญิงชราก็ก้าวขึ้นรถมานั่งเบาะหลัง เขาไม่ทันสังเกตอะไรมากนัก เพราะความมืดและบรรยากาศอันน่าอึดอัด แต่พอสตาร์ทรถออกไป จู่ๆเสียงวิทยุในรถก็ดังพรึมพรำขึ้นมาเอง ทั้งๆที่เขาปิดมันไว้แล้ว คุณเฉลิมสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็คิดว่าคงเป็นสัญญาณรบกวนอะไรสักอย่าง แต่แล้วเสียงกระแอมไอเบาๆ ก็ดังขึ้นมาจากเบาะหลัง เสียงที่ฟังดูแหบพร่าจนน่าขนลุก คุณเฉลิมพยายามเหลือบมองกระจกหลัง ก็เห็นเพียงเงารางๆของหญิงชราที่นั่งนิ่งอยู่ แต่ใบหน้ากลับมีร่องรอยเหมือนคนแก่ที่แก่กว่าที่เห็นตอนแรกซะอีก รอยเหี่ยย่นปรากฏชัดเจนขึ้น ดวงตาที่เคยสดใส ตอนนี้กลับดูหมองมัวลงเสียจนน่ากลัว ทีนี้พอขับไปได้สักพัก ทางเริ่มมืดลงไปอีก คุณเฉลิมรู้สึกถึงอากาศที่เย็นเยือกผิดปกติ ทั้งๆที่แอร์ก็ไม่ได้เปิดจนสุด แต่ความเย็นนั้นกลับแทรกซึมเข้ามาจนรู้สึกได้ถึงกระดูก แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นมาจากข้างหู เหมือนมีใครมาเป่าลมหายใจที่เย็นเฉียบเข้าที่ใบหู หนู มาเอาหนูไปที คุณเฉลิมขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาพยายามหักพวงมาลัยรถเข้าข้างทางแล้วหยุดรถ เขาเหลือบมองกระจกหลังอีกครั้ง สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบจะปล่อยพวงมาลัยหลุดมือ หญิงชราที่นั่งอยู่เบาะหลัง ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ร่างกายของเธอซีดเผือด ใบหน้าเหมือนโครงกระดูกที่ยังไม่ทันได้สลายไปทั้งหมด ดวงตาที่เคยเห็น ตอนนี้เหลือเพียงเบ้าตาที่โบลึกเข้าไป ปากของเธอก็กระตุกช้าๆ เหมือนกำลังจะเอ่ยอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาเลย มีเพียงกลิ่นเหม็นอับชื้นที่คละคลุ้งไปทั่วรถ คุณเฉลิมรู้ได้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่คน เขาเห็นผี เขาตกใจสุดขีด พยายามจะเปิดประตูรถหนี แต่ประตูกลับล็อกอัตโนมัติ เขาพยายามสตาร์ทรถเพื่อจะขับหนี แต่เครื่องยนต์กลับดับสนิท ทุกอย่างมันเหมือนถูกล็อกเอาไว้ คุณเฉลิมน้ำตาไหลด้วยความหวาดกลัว เขาหลับตาลงภาวนาขอให้เรื่องนี้ผ่านพ้นไปไวๆ แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ที่ฟังดูชั่วร้ายดังมาจากเบาะหลัง หนู ลืมหนูไปแล้วเหรอ หนู ที่หนูเคย ทิ้ง เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้น พร้อมกับเงาที่ทาบทับลงมาบนตัวเขา คุณเฉลิมรู้สึกได้ถึงความเย็นจัดที่สัมผัสกับแผ่นหลังของเขา แล้วเขาก็นึกย้อนกลับไป เมื่อหลายปีก่อน เขายังเป็นเพียงนักศึกษาปีสุดท้ายที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน เขาเคยรับปากจะพาแฟนสาวไปหาแม่ที่ต่างจังหวัด แต่ด้วยความขี้เกียจและเห็นแก่ตัว เขาบอกเลิกแฟนสาวอย่างไม่ใยดี ทั้งๆที่เธอตั้งครรภ์อยู่ แล้วเขาก็ไม่เคยได้เจอกับเธออีกเลย หรือว่านี่คือวิญญาณของลูกน้อยที่ถูกพรากไป หรือวิญญาณของเธอเองที่รอคอยเขามานานแสนนาน กล้องหน้ารถของคุณเฉลิมจับภาพอะไรไม่ได้เลยในคืนนั้น มีเพียงเสียงกรีดร้องอันน่าเวทนาที่ดังออกมาจากรถ Grab ที่จอดสนิทอยู่ข้างทาง กว่าชาวบ้านจะมาพบ ก็พบแต่คุณเฉลิมที่นั่งสลบอยู่ในรถ กลิ่นเหม็นสาบอบอวลไปทั่ว
มีเพียงภาพวิดีโอในกล้องหน้ารถที่ว่างเปล่า ว่างเปล่า ไร้ซึ่งสิ่งใดๆ ที่จะบอกเล่าเรื่องราวสุดหลอนในคืนนั้นได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สังสารวัฏนั้นมีจริง กฎแห่งกรรมนั้นไม่เคยหลับไหล การกระทำใดๆ ที่เราก่อไว้ ย่อมส่งผลต่อตัวเราไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า การทอดทิ้งหรือการทำร้ายผู้อื่น ไม่ว่าจะด้วยเจตนาหรือไม่ ย่อมมีผลตอบแทนคืนกลับมาเสมอ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท หมั่นทำความดี และระลึกเสมอว่า เราอาจไม่ได้อยู่เพียงลำพังในโลกนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงคุ้มครองปกปักรักษาท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านหลับฝันดีครับ